นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, eh.
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดใหม่ปั๊มบางจากถนนเลียบคันคลองหนองฮ่อ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิเศษ เติมน้ำมันครบ เก้าร้อย บาท รับน้ำดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่ง ขวด ฟรี สมัครสมาชิกบางจากกรีนไมล์รับฟรีทันที หนึ่งร้อย แต้ม มูลค่าส่วนลด ยี่สิบ บาท สะสมคะแนนง่ายแค่บอกเบอร์โทร และสิทธิพิเศษมากมายแบบสุดแหลงทั้งแลกคะแนนแทนเงินสดโอนคะแนน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
และสิทธิพิเศษ ตะกร้าบุญไพเพลย์อย่าลืม เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดใหม่ ถนนเลียบคันคลอง หนองฮ่อ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมน้ำมันครบ หนึ่งร้อย บาท รับฟรีทันที น้ำดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่ง ขวด เติมน้ำมันครั้งใด ต้องบางจาก แรงสุด พลังสะอาด รู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรก